นี้
น้ำก่อนเลยนะคะตากล้องด้วยนะคะ
นี่พี่ตากล้อง ระวังตกนะคะ
จะเดินในสภาห้ามลืมโทรศัพท์นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้โทรตำนานกรีกจะมีแอตลาสแบกโลกใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ของไทยเราก็มีเหมือนกันปลาที่ แบกโลกไว้เนาะ
ใช่
ใช่ ซึ่งมีความยาวเนี่ยหนึ่งพันโยชน์หนึ่งพันโยชน์เท่ากับเท่าไหร่พี่จูน
หันไปดูเร็วโหวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านในของอาคารรัฐสภานะคะ ซึ่งเป็นส่วนกลางนะคะที่เอ่อเป็นพื้นที่ของของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ
ใช่ในนี้ก็จะร่มรื่นอากาศเย็นสบายแล้วด้านในนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นต้นไม้สีเขียวร่มรื่นมากๆเลยเพราะว่าอาคารรัฐสภาของเรานี้นะคะก็จะเน้นเรื่องของ
อ่า
Green Office ด้วยแล้วก็ด้านบนนู้นนะคะจะเป็นกระจกเป็นออฟฟิศที่เป็นกระจกเพราะว่าจะได้ช่วย
ใช่ค่ะ
ประหยัดพลังงานด้วย
ใช่ก็เป็นการแบบรับแสงธรรมชาตินะคะ พื้นที่พักผ่อนส่วนกลางเนี่ยก็
อืม ใช่
ก็เป็นอากาศแบบธรรมชาติเป็น open air มีต้นไม้เยอะๆนะคะก็จะได้ร่มรื่นร่มเย็นสบายประหยัดแอร์แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเอ่อเดินทะลุไปฝั่งริมน้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะว่าตรงนั้นมีประติมากรรมที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ
ป้าอานนท์
ปลาอานนท์นั่นเองเหรอ
ใช่ ส่วนกลางของอาคารพอดีเลย
นี่ ตรงนี้นะคะแววแววนี่ไม่ใช่พื้นนะน้ำนะ <laughs> ระวัง
ไม่ใช่พื้น นะ
ต้องระวังนะครับ
ด้วยนะคะตรงนี้
ตกน้ำก่อนเลยนะคะตากล้องด้วย
นี่พี่ตากล้อง ระวังตกนะคะ
จะเดินในสภาห้ามลืมโทรศัพท์นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้โทรเรียกเพื่อนได้
ถ้ามีโทรศัพท์ก็คือโทรบอกไม่ถูกด้วยนะว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ถูกนะว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อ่าตำนานกรีกจะมีแอตลาสแบกโลกใช่ไหม
<laughs> อ่า
ค่ะ
ของไทยเราก็มีเหมือนกันเป็นปลาอานนท์แบกโลกไว้นะครับ
อืมนี่ดูพื้นดูพื้น
ใช่ค่ะ
พื้นเป็นลายน้ำ
พื้นเป็นน้ำนะพื้นเป็นน้ำลายๆนะ
น้ำเป็นลายน้ำใช
ใช่ ่
อ้าวถึงแล้ว
ว้าว
ว้าวไหนคะปลาอานนท์
ว้าวอุ้ยมีปลาด้วย
อุ้ย
ของจริง
มีปลาของจริง
ไหนไหน
นู่นนู่นนู่น
นู่นโอ้ยน้องน้องมากับแม่น้ำเจ้าพระยาแน่ๆเลย ค่ะนี่ก็เป็นปลาอานนท์ใช่ไหมคะพี่จูพี่
ทุกคนดูออกไหมครับว่าเป็นปลาอานนท์
จริงๆเนี่ยจะต้องขึ้นไปดูแบบจากชั้นสองชั้นสามนะคะ
ตรงนู้นค่ะ
เราจะมีแบบเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็น
อืม
เป็นมุมอ่ะ
พื้นที่ยื่นออกมาเนาะเหมือนเป็นดาดฟ้านะคะ
ใช่ค่ะถ้ามองจากมุมข้างล่างข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็นรูปปลา
ใช่เห็นปลาทั้งตัวเลย แล้วก็แหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองใช่
ก็ที่เราได้เล่าไปเนาะว่า
ค่ะ
สภาเรามีแนวคิดมาจากเขาพระสุเมรุนะครับตำนานของเขาพระ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุเมรุซึ่งในตำนานเนี่ยปลาอานนท์เนี่ยจะเป็น
ใช่ค่ะ
ปลาที่ แบกโลกไว้เนาะ
ใช่
ใช่ ซึ่งมีความยาวเนี่ยหนึ่งพันโยชน์หนึ่งพันโยชน์เท่ากับเท่าไหร่พี่จูน
ไม่รู้อะ
สิบหก
ติ๊ก
สิบหกกิโลเมตรเลยนะครับ
<laughs> ขอคิดก่อน
สิบหกกิโลเมตรคือหนึ่งโยชน์
เออ
อ๋อหนึ่งโยชน์ไง
ใช่หนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลเมตรใช่
ใช
โอ
ปลาอานนท์นี่
่
เค
ยาวแบบเป็นพันพันโยชน์เลยใช่ไหมคะ
นี่ก็คือที่มาของปลาอานนท์นั่นเอง
อืม
ใช่อาคารรัฐสภาที่ใหญ่เป็นใหญ่มากที่สุดในโลกนะคะ ก็มีพื้นที่พื้นที่สีเขียวพื้นที่เอ่อพื้นที่
เป็นลำดับหนึ่ง
Public Space เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่
ที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หนึ่งร้อยยี่สิบไร่
แบบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าไร่
ประมาณประมาณ
ประมาณประมาณ
ใช่แล้วนะคะ
ประมาณร้อยยี่สิบกว่าไร่
ใช่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยมีการก่อสร้างเป็นการส่งไม้ต่อนะคะ กับรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยมากนะคะ ตั้งแต่สมัยแบบท่านชวนหลีกภัยสมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
อืมค่ะ
ท่านสมัครสุนทรเวชท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมถึงท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้นะคะก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ แล้วก็รัฐสภาก็เลยมีการประชุมสสสว
ก่อนหน้านี้เนาะเราแยกกันอยู่นะคะ ทั้งสสสวแล้วก็มีการเช่าอาคารสำนักงานย่อยๆอีกหลายอาคาร
ใช่
ก็มีความแบบไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเนาะตอนนี้ก็คือเรียกว่ามารวมตัวกันอยู่ที่นี่
แล้วก็อย่างที่เราลืมพูดไปก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ห้องประชุมเนี่ยเป็นห้องเดียวเนาะต้องแบ่งกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
อืมค่ะ
ใช้ต้องมีการสลับวันกันใช้แต่ตอนนี้มีการแบ่งเป็นสองห้องประชุมแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยอากาศดีมากนะตรงเนี้ยพี่ชอบ
ก็ ใช่
อ๋อ
มา
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ใช่ไหมอุ้ยวิวสวยตรงนี้จริงๆตอนเนี้ย
ถ่ายรูป
พระอาทิตย์ตกด้วย
พี่ตูนชอบมาถ่ายรูป
<laughs> ใช่
ชอบชอบชอบมากเลยนี่
ชอบมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกตรงนี้
นี่นะคะหันไปดูเร็วโหวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาวิวหลักล้านใช่ไหม
ใช่ ใช่วิวหลักล้านค่ะ
อาคาร <laughs> หลัก
อาคารก็หลัก ล้าน <laughs>
ล้านเหมือนกันอ่า
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันอีกเนาะ
โอเค อ่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบนอกที่เราพามาดูบรรยากาศกันเนาะเราจะพา
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนนู้น
ใช่เป็นห้องประชุม
เป็นยังไงไปดูค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ แนวคิดมาจาก พระจันทราดูข้างบนนะคะ นู่นข้างบนจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆก้นหอยเป็นขดๆวงๆตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราไปดู จะมีทั้งหมดด้วยกันห้าปุ่มนะ